จริงๆมันไม่ได้แบ่งแยกด้วยอะไรทั้งนั้นใครฝึกหัดไม่ว่า จะประเทศไหนอะไรยังไงนะ ก็อารมณ์ก็ตัวเดียวกัน นะตัวเดียวกันหมดเลย ไหลตามอารมณ์ผลก็เป็นทุกข์แน่นอนนะ แต่เรามาฝึกหัดมาเรียนรู้อยู่กับธรรมชาติ อาศัยธรรมชาติของป่าธรรมชาติของภายนอกนี่แหละ เพื่อที่จะให้เห็นธรรมชาติภายในได้ง่ายขึ้น เราแทบไม่รู้จักเลยว่า ความสุขหรือความสงบจริงๆคืออะไร เรามีแต่ไขว่คว้าเราสอนการแข่งขันสอนการเปรียบเทียบ
ค่ะ
เราสอนกันไล่ตามอะไรสักอย่าง จน เราเห็นคนแก่หลายๆคนนะอาจารย์
ค่ะ
เราถามว่าเหมือนกับ เวลามีโอกาสได้คุยกันเราเคยถามเขาว่า อายุที่เราสั่งสมมาหรืองานที่เราทำมาตั้งแต่วัยรุ่นจนถึงขนาดเนี้ยมัน อะไรที่เราบอกได้ว่ามันคือความสุข จะรู้ไหมว่าความสุขของคนแก่คืออะไร
โอ้โหความสุขของแก่หลายอย่างมากเลย
ระลึกไปถึงตอนที่ยั
ยัง เด็กยังสาว
งทำงานยังได้ดั่งใจยังเห็นไหม คือคนเราทีเนี้ยอย่างในช่วงปัจจุบัน ในช่วงวัยรุ่นเราก็อยากทำงาน ในช่วงทำงานเราก็อยากประสบความสำเร็จในช่วงประสบความสำเร็จเราก็อยาก มีครอบครัวที่คือมันไต่ไปเรื่อยๆจนสุดท้ายพอแก่ปุ๊บกลับหวนไปอดีต จันเห็นอะไรไหม ทุกคนพลาดปัจจุบัน เราไม่เคยที่จะทำหน้าที่มองเข้ามาในหัวใจแล้วทำหน้าที่ให้เต็มที่เราไม่เคยที่จะมองดูใจเราจริงๆเลยเราเหมือนไล่ตะครุบอะไรสักอย่างอยู่ตลอดเวลา จนสุดท้ายเราก็ได้สิ่งเดียวกัน คือไม่ได้อะไรเลย